สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอตำขาไก่หมูยอ วิธีทำง่ายๆ อร่อยหอมนัวด้วยน้ำปลาร้าต้มเอง พริกจินดาแดง พริกขี้หนูแห้ง กระเทียม มะละกอสับเล็กน้อย ตำให้ละเอียดพอประมาณครับ จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกเราใช้แบบไม่เข้มข้นมาก ตำของเราจะได้มีน้ำฉ่ำๆครับ น้ำปลาร้าต้มเองหอมนัวมาก มีคลิปให้ชมในช่องนะครับ เติมน้ำปลาอีกเล็กน้อย น้ำมะนาวครับ มะละกอสับวันนี้เราใช้ไม่เยอะนะครับ เราเน้นที่ขาไก่และหมูยอ มะเขือเทศตามชอบ ตำคลุกเคล้ากันเลยครับ ให้มะเขือเทศช้ำๆน้ำส้มตำจะได้แทรกซึมเข้าไปอร่อยครับ ตอนนี้น้ำปลาร้าของเราก็ส่งกลิ่นหอมเรียกน้ำย่อยได้ดีเลยทีเดียวครับ เติมหมูยอ ขาไก่ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เข้ากันดีแล้วก็เติมผักชีฝรั่ง ชิมรสชาติถูกใจแล้วก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ ตำขาไก่หมูยอน้ำฉ่ำๆ จะทานกับข้าวเหนียว ขนมจีน ผัดหมี่ หรือผัดเส้นทั้งหลายก็เข้ากันได้ดีครับ ตำขาไก่หมูยอของเราหอมนัวอร่อยมากครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ